คุณสมัยเขาก็มาทำจิตอาสานะครับ
ใช่
อาสาเก็บขยะนะครับ เออนี่นี่ก็เป็นขยะครับคุณสมัยก็มาเก็บ คุณสมัยเก็บไปทิ้งไหนเหรอ
เก็บไปไว้ที่บ้านค่ะอันนี้
โอ้โหคุณสมัย อันนี้มันทองคำแท้ๆเลยนะคุณสมัย ฮะ คุณสมัยเก็บทองคำไปไว้กับบ้านเหรอคุณสมัย
จะไปใส่พลูใส่ต้นไม้
นี่นะครับ อ๋อ
จ้าของดีบ้านเราไม่ได้เลี้ยงควาย
โอ้ เอาเอามือที่เอามือกำสิคุณสมัยมือกำเลยมือกรอบเลย
นั่นไปนั่นมาเกิดเป็นขี้กรนน่ะ
กล่นไม่เป็นไร อ่านะครับหมดแล้วคุณสมัยหาไม่เจอ นู่นคุณสมัยนู่นกองใหญ่เลยนู่น
ไปไปเดี๋ยวไปเอา
นู่นคุณสมัย เออพอดีคุณสมัยครับมีจิตอาสานะครับนี่คุณสมัยมาทางนี้
มาหาเก็บขี้ควายไปใส่ภู
นี่นะครับ
ใส่ต้นไม้ที่บ้าน
อ่าที่นี่เป็นแหล่งสาธารณะแหล่งท่องเที่ยวนะครับก็คุณสมัยก็จะมาหาเก็บ เออเขาจะทำตัวให้เป็นประโยชน์นะครับเอามือกอบเลยคุณสมัย <laughs> คุณสมัยเอามือกอบสิ เฮ้คุณสมัยนี่ทำไม ถ้าเป็นผมนะผมไม่ติดถ่ายนะผมจะเอามือกอบขยำบี้เอาขึ้นมาเป็นปั้นๆ
ปากดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ทำเองเลย
โอเคชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้คุณสมัยเก็บนะครับ โอ้คุณสมัยนี่อาชีพของคุณสมัยแต่ก่อนทำอาชีพนี้มาก่อนไหมครับ ฮะคุณสมัย ไม่พูดมาจาเขาดีใจนะครับเขากลัวคนอื่นแย่งเขารีบจิ้มรีบรีบนั่นใหญ่เลย นะครับ
ไปไหนอีก
แน่แน่
อืม
อ่าหมดแล้วคุณสมัย
อันนี้มาดูมาดูมาดูแอ่ง
อ่าอันนี้เป็นแอ่ง อ่าที่ที่ล่อเขาใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้ที่อ่าโคลนเพื่อป้องกันยุงนะ
อ๋อ
เออ
ไอ้ที่เขาพอกโคลนพอกโคลนนี่ใช่ไหม
นี่แหละพ่อโคลน
อ่าแล้วอย่างที่เราเอาไปพอกหน้านี่โคลนตัวเดียวกันไหมคุณสมัย
เออเดี๋ยวดูสิไม่ดูที่หัว
ฮะคุณสมัยมันเป็นโคลนตัวเดียวกันไหมกับที่เราพอกหน้า
น่าจะตัวเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่รู้นะคะไม่รู้นะคะอันนี้ไม่ขอ
นะครับคุณเอ้า คุณสมัยไม่ได้เอาโคลนนี้พอกหน้าเหรอ
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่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 ขอเอ่อ
โอ้ยไม่งั้นผมเกือบแล้วไหมล่ะ
ไม่ขอออกแสดงความเห็นนะคะ
นี่ผมเกือบจะเอาโคลนนี้พอกหน้าแล้วไงคุณสมัยบอกโคลนโคลนพอกกันยุงได้ด้วย
ค่ะค่ะดู
อืมนะครับ
เป็น เป็นไงคะ
นะครับ วิว อ่าบรรยากาศดีนะครับ
เดี๋ยวรอดูน้องวัวน้องวัวจะมา
นู้นนู้นนู้นกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มนู้นนะคุณสมัยไปทางนู้นเลยตรงนู้นกลุ่มใหญ่หน้าทางจะ
นู่นน้องวัว นี่ นี่น้องวัวที่อยู่
ได้หลายได้หลายกระบะ
นี่ก็นั่งคุยกันอยู่ตรงนี้
นะครับ ทางนู้นก็มีการตกปลานะครับ
นี่
เนาะ
ที่ถนนเลย
ก็เสาร์อาทิตย์นะครับก็จะมี อ่า ชาวบ้านนะครับมาหาตกปลาหาลงไข่กันในนี้นะครับ ก็เป็นอ่า ที่สาธารณะนะครับเป็น สามารถหากินได้นะครับพวกปูปลานะครับ มาหาใส่เบ็ดหวานแห ลงไข่นะครับหรือว่าแถวนี้เขาเรียกด่างนะครับ นะครับก็ ยาวมากนะครับนู้นนะครับมองสุดลูกหูลูกหูลูกตาเลยนะครับ แล้วก็มีน้องวัวน้องควายนะครับ ก็ชาวบ้านก็นำมาเลี้ยงอยู่ตาม ชาย แถวนี้นะครับ เนาะ โอเคนะครับคุณสมายก็ไปหาเก็บต่อนะครับคุณสมายไปหาเก็บบอมต่อแล้วครับ <laughs> คุณสมายรถมาข้างหลังเด้อ <laughs> คุณสมายได้บอมอีกแล้วนะครับ อ่าเมื่อกี้ลูกน้องไปทิ้งบอมไว้บนถนนนะครับคุณสมายก็ไปเก็บ นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามนะครับกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับชนบทบ้านเมียด้วยนะครับผม
บ้านนอกก็เป็นอย่างนี้แหละ
วันนี้ อ๋อคุณสมายบอกชีวิตบ้านนอกเป็นอย่างนี้นะผมก็เลยไม่ได้ลงสักทีนะครับ ฟังคุณสมายพูด
ความสุขบ้าน
อ๋อความสุขบ้านๆใช่ไหม คุณสมายบอกว่าถ้าวันไหนเขาได้ออกมาแล้วเขาได้มาเก็บ ขี้งัวขี้ควายไปใส่ต้นไม้นี่เขาจะมีความสุขมากเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วมาเก็บขยะให้ด้วยขยะเต็มไปหมด
เขามาเก็บขยะให้ด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเขามา
ขยะ นี่สวนสาธารณะหมู่บ้านของเรานะคะ
เขามานา เขามาเที่ยวมานั่งทานกันเขาก็ทิ้งเศษขยะไว้นะครับคุณสมายก็
ใช่ค่ะสวนสาธารณะของของบ้านเรานะคะของ
เจอคุณสมายก็จะเก็บนะครับ
อำเภอหนองกี่เรานะคะ
เก็บทั้งขยะ แล้วก็เก็บทั้งขี้งัวขี้ควายด้วยนะครับ นะครับโอเคนะครับอาจจะเวียนหน้า ไปหน่อยนะครับ อ่า อ่ะ ได้เวลานะครับ อ่า มาทีไรก็ สบายหูสบายตานะครับ สามารถสามารถลงลงลงไข่ลงดางได้นะครับในนี้เนาะแล้วก็
เอาน้ำในรถ
นั่งตกปลา
หลานสาวกลัวงู
นั่งตกปลาได้เนาะรอบนี้เลยรอบนี้ทั้งหมดเลยเนื้อที่โอ้หลายพันไร่นะครับ
ไปล้างมือนี่ล้าง เดี๋ยวมาล้างมือก่อนนี่
ที่อยู่ในนี้เนาะ หลายพันไร่เลยนะครับแม่น้ำอาเนี่ยน้ำอย่างเงี้ยล้อมรอบเลยล้อมรอบยาวไปยันนู้นเลยนะครับนู้นนะครับ อ่ะคุณสมายคุณอย่า กิ้งลงไปนะ นะครับ
โอ้ยดีนี่เขามีขอนนี่เอาไว้สำหรับนี่ ไหน นี่ขอนไม้
โอเค นะครับ ก็วันนี้ก็คงจะเท่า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 นี้จริงๆนะครับ นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับชนบทบ้านเมียนะครับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม
มีขอนไม้ล้างมือดีด้วยนี่